ฮอดไปเนี่ย โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วลงลงอย่าบนอย่าบน
ขับรถมาเป็นจะแตกเว้ย
สูสูสูมาฮอดแล้วบ่ โอ้ย
หอนข้าวบาทเนี่ยสารคามจะมาหอนครับเนาะ
โอ้ยเมียปวดดากปวด
เราบอกปัญญาไปใส่
จักแล้ว ย่าจะใช้นี่ไปกินเขาได้นี่
แต่เขาไปถ่ายมันอยู่บนเถอะปะ
ไก่เที่ยงเหรอเนี่ยนี่ มันย่าใส่นี่เขาจะไปกินหยังเขาว่า ชาบูชาบูชาบู เออแบบไหนชาบูแพงๆมันย่าจะใส่มากไปนี่ฮะ เขานอกไปสูง
เฮ้ยสู้ว่ากูรอเว้ย
ชุดตัวมึงกับว่ามีไหมล่ะกูว่า
มึงมาตรงไหนนี่
กูถามมึงผู้เดียวนี่
ถ้าอะไรไปกินไหน
ชาบูมึงว่าจะไปกินชาบูเลย
แม่งมาดิ
แพง
เฮ้ย
บ่แพงหรอกแพงหลาย
หลาย
400นึงแพงกว่าคนเอง
แม่งมึงหลายเว้ย
ไหน
โอ้ยคนเองไม่สอนบ่คุณนี้ทำหนีบ่ ท่านได้กินหลาบสีอย่าลืมแจวแพ้วผัก ท่านได้กิน ท่านได้ผ้าเงินผ้าค่ำอย่าลืมกับเบียนห่าง
โอ้ยมึงไปบวชซะพอเลย
โอ้
ไปถอดช่างก่อน
เรียนเด้อไปไปมา
ไปเบิ่งหนังของเด้อ โอ้ยเดี๋ยวให้กับคน
ดู
สวัสดีครับวันนี้เขามาพบกับแม่ถึงแล้วรายการล้อไทยเล่นครับ
เขามาเบิ่งการเสียดสีค่านิยมแบบผิดๆเด้อค่ะมาเบิ่งพฤติกรรมหากลุ่มดังนี้เบิ่งกันเลย
ไปเลยครับไปครับมา เนี่ยเป็นยังไงมึง
ซุ้มแรกเป็นแบบว่าไทเท่
ไทเท่เนี่ยอยู่
บอแมน ซุ้มแรกเป็นไทเท่แบบเป็นคนมักง่าย
ว่าไงเด็ก
มันสิมักถิ่มขยะลงถนนหนทางเฮ็ดให้บ้านเมืองสกปรกถิ่มใส่ที่สาธารณะ ไปเบิ่งกันโลดปะ
นี่คือคนไทยเผ่าหนึ่งที่ชอบทิ้งขยะ ไม่เป็นที่สร้างความสกปรกทำลายสิ่งแวดล้อม
พวกเราน่ะไทยเทเทมั่วทั่วไทยไทยเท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 พวกเราน่ะไทยเทพวกเราน่ะไทยเทเททุกที่ตามใจ
โอ้ยมาเอ้ยไอ้เด็กมันติดไทยอ๋อกี่เอ้ย
อันที่สองไทยฮุก
เนี่ยเขาเอิ้น
แมนสิเป็นคนคอร์รัปชัน มาโกงชาติบ้านเมืองสิมีลักษณะเด่นคือมีปากคือปากปากใหญ่ๆโผล่
ปากคือปากกันเนี่ยมึงเนี่ยปากมึงเนี่ย
ๆเออปากคือกูนี่ล่ะ
สวัสดีครับท่าน
นี่คือคนไทยเผ่าหนึ่งมีนิสัยชอบฮุบเงิน ฮุบหินฮุบเหล็กฮุบที่ดิน ฮุบชาติ
สวัสดีครับท่านผมว่าสิมาซอยเรื่องประมูลเฮ็ดถนนครับ
ไงซอยยังไงล่ะ
ก็ว่าสิให้ท่านแล้วซอยรับพิจารณาให้ผมมีก้อนเดียวเนี่ยล่ะ
มีเงินบ่ยัง โอ้เดี๋ยวจะลองคิดเบิ่งก่อน
ครับ
โอ้ยค่ะให้อีกจัก300,000นี่สิว่าจั่งใดล่ะค่ะ
อันนี้เช็คครับ
มีเช็คบ่ เดี๋ยวรับไปพิจารณาเด้อ พิจารณาคุณแหละเลย อ๋อมีอย่างอีกบ่นี่
บ่ครับผมบ่มีหยังดอกผมว่า กลับก่อนนะครับท่าน ขอบคุณครับพิจารณาไปผมนะครับ
มีอย่างครับ ไปอย่างไม่อย่าง
มาประมูลถนนค่ะ
โอ้ มา มีอย่างบ่มีจะเป็นหยัง
ก็บ่มีหยังหลายอะค่ะก็ นี่ล่ะค่ะ
โอ้
รับไหวบ่
อ๋อเดี๋ยวจะรับไปนะพิจารณารับแรกเลย
แต่ว่า คันสันเบิ่งหนังฟรีตลอดไปนะคะ
เรื่องหนังที่อย่าง
SF อะค่ะ
โอ้ ไม่ละมวนเลย
ไม่ ไปเบิ่งเด้อ จ้าอันนี้ก็3 ล้านใส่โตนะคะ
มีอย่างอีกไหม
นี่ล่ะ
มีอย่างครับซะเดี๋ยวพิจารณาให้
เบิ่งหนังฟรีไปเบิ่งเด้อค่ะมันเบิ่ง
ไหนเอาใจ
เรียนไทยผีเขาไทยผีเขา
ตั้งใจเป็นตั้งแต่
อันคือจังมันสิงหลังนี่แหละเออซุ่มผีเขานี่เป็นคนดีเด้แต่ว่ากันนี่จับพวงมาไล่นี่มาดขี่รถนี่ปาดหน้าปาดหลังพ่อหลายนี่มมสเขานี่หลายเติบผมมีน้ำใจมักเด้มักเที่ยงมาขับรถพาไปเบิ่งว่า
ปากก็ปั่นม่วงปะ
เออนั่นล่ะไปกันนั่นล่ะ
เอ้า มาอยู่อะไรตรงนี้อะลูกหืม โอ้เกือบโดนเหยียบเลยไหมเนี่ย
นี่คือคนไทยเผ่าหนึ่งดูภายนอกก็ดูเป็นคนดี แต่พอจับพวงมาลัย สติก็ไปทันทีวาดมันเลยน่ารำคาญขับเกะกะอยู่ได้ เนี่ย
ข้ามทางมาลายทำไมรถตู้ไปก่อนเว้ย
เฮ้ยอย่างนี้จอดชกกันไหมแม่
ออกมาดูบ้างเฮีย
ห่างกันตั้งเยอะ
ห่างเยอะอะไรระวังข้างหลังชิดซ้ายไป ชิดซ้ายไป ทำไม ไปสิมันเด็กข้างหลัง อะไรผมอยู่ซอยนี้
ไปด้วยกันมา
เอ้า
เสากี่โมงแล้วเพื่อน
ยังไม่มาเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมคนยังไม่มาเลยวะ
เอ้าเพื่อนมาแล้วเหรอ
เอ้า
โอ้ยชายขอโทษครับ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็วๆเร็วๆที่หลังเร็ว
วันนี้ชายว่าเราไปทำบุญกันนะครับเพื่อน
ใช่ใช่
โอเค
ไป
วันนี้วันดี ตามรถเลยเพื่อนโอเคครับ
มา
กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระแก้วมรกต
เฮ้ยเกินไป
โอ้ยไม่ได้พี่ขับขี่กลางถนนนี่เราก็ต้องปลอดภัย
ใช่
เพื่อนชายว่าเรื่องนี้แน่นอน
โอ้ไทยเจริญอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขับรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขับรถอะไรวะตัดเดี๋ยวกูไม่ไหวละ
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นดิเฮ้ย
มึงดู
ใจเย็นดิ
มึงดูแผลที่หน้ากู
ทำไมวะ
มึงดูแผลหน้ากู
มึงใจเย็นดิ
นักรบย่อมมีบาดแผล
เฮ้ย
มึงเจอกูแน่มึงไม่รู้จักปัญญาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
โอ้ย
เอาอีกเอาอีก
ใจเย็น
นั่น
เอาอีก
ใจเย็น
นั่นเอาเลย
เป็นจังไหนเนอะ
ซุ่มจีซุ่มมัน ให้หัวสูงน่ะนะ ให้หัวสูงซุ่มดีที่ไล่ได้ธรรมดาได้หน่อยๆแต่ว่าอยากให้โซ่ใส่ของแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมกระเป๋ายับมาถือ แบบของที่เรา
กระเป๋าแบรนด์เนมเป็นตรงไหนเนอะ
สาวแบบนี้เนี่ยมันแบบง่ายครับแบบเอ้ย
นี่คือคนไทยเผ่าหนึ่ง ที่มีนิสัยฟุ่มเฟือย ส่วนใหญ่รายได้ต่ำแต่ชอบของแบรนด์เนม ถ้าไม่ได้ใช้ เหมือนจะตาย
อันฮัลโหลแม่บอกเอาเงินมาให้แม่5,000สิไปจ่ายค่ารายงาน จ่ายเร็วๆเด้อค่ะ
อุ้ยหมวกมึงซื้อใส่คนงามแท้
ซื้อเสือไทย2,500กระเป๋ากับแบรนด์นี่5,000
อยากได้หมวกให้แม่
ซื้อมาเลยละ ซื้อมาเลยละ ซื้อมาเลยละ
ร้านแรกเขาขายบอก
อ่านเอ้ย
อ๋อหาตาเรียกกูจำอะไรได้วันนี้
ไทยฟุ้งเฟ้อ
ไอ้ฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อแนวอะไรวะ
ไทยฟุ้งเฟ้อนี่ คนบ่มีเงิน แต่ว่าสิอยากได้หยังเกินโต เช่นแบบว่าเห็นคนมีรถขับจั่งซี้ก็สิอยากได้รถขับคือเขา อยากมีเรือนหลังใหญ่ใหญ่บ่มีเงินสิแหม
เอา ทั้งสั้นบ่
อืมก็สิไปกู้เงินมายืม
เออต้องกูขอจะสอนเกี่ยวบ่
ไปหายืมเงินกินเหล้า
เอานั่นอันมึงกับฟุ้งเฟ้อซะนี่โอ้ยผี
ไอ้นิวไอ้โฟนเห็นเร็วๆอ่ะหางานลูก
งานหยังอ่ะ
ไอ้งานการสื่อสารนั่นแหม
อ๋อที่อาจารย์ให้เฮ็ด
แม่
วิดีโออะบ่
ปัญญาเอาไอโฟนลูกหาซอยมันเป็นหยัง
หาหยังบ้าเล่นเกมอยู่โทรศัพท์กูมีไว้เล่นเกม
บักมีประโยชน์
ฝนที่ไอโฟนบ่ เอาไอโฟนเนาะหางานแน่เห็นเร็วๆอ่ะบอก
นี่เราไปออกมาแล้วไปของงานเด้อ
อ๋อเออเออ
ฮัลโหลแม่บอกอันแม่ แม่ไปหายืมเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้แม่คันบ่มีบ่จบได้นี่แม่หมู่เขามีหมดเลยเขาไปหางานน่ะแม่ ไปหายืมเงินมาแหน่เด้อ จ้า ไอโฟนน่ะแม่
อยากได้โทรศัพท์แบบเขาอ่ะ อย่าบ้านหรูอย่าบ้านหรู
เกินตัวก็จะกู้
นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อ คนไทยที่ชอบกู้ และนี่คือสิ่งที่ตามมา เจริญ มีปัญญาคิดก่อนกู้รู้ทันหนี้ คือไทยฟุ้งเฟ้อไม่คิดก่อนกู้ กู้ไปดอกเบี้ยก็มากขึ้นกลายเป็น หนี้มรณะ
Tú eres bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ